ความคิด นะครับคำแนะนำต่างๆ จากท่านดร.อภิวันรวมถึงความรู้ต่างๆอื่นๆด้วยเนี่ยนะครับก็คงจะ ขอคุณพระคุณเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่มีอยู่ในสากลโลกนี้ถ้ามี อำนาจมีพลังอานุภาพใดๆจริงๆ ก็ขอจง อำนวยอวยพรให้ ดวงวิญญาณของท่านดร.อภิวันวิริยะชัยนะครับไปพบทางสว่างไปสู่สุคติภพ และก็เกิดชาติหน้าฉันใด ก็ขอให้ท่านดร.อภิวันนั้นได้มาเกิดบนแผ่นดินไทยซึ่งเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ได้รับความสุข ความเจริญ นะครับจากบ้านเมือง ที่อำนาจเป็นของประชาชนโดยสมบูรณ์แล้วประชาชนได้รับประโยชน์โดยสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของ บทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งซึ่งอยากจะฝากเป็นข้อคิดถ้าบังเอิญมีพี่น้องทหารหาญที่ได้รับฟังอยู่ตอนนี้นะครับ คนเก่งๆในกองทัพ มีอยู่มากมาย ที่ไม่สามารถจะหาความสำเร็จได้จากระบบ นะครับในกองทัพปัจจุบันนั้น คนที่เรียนเก่งเป็นอันดับหนึ่ง คนที่มีความสามารถนะครับถึงขนาดเรียนปริญญาโทเนี่ยมหาวิทยาลัย นะครับเขาให้ทุนเรียนต่อปริญญาเอกเป็นทุนของมหาวิทยาลัยโดยตรง นะครับแล้วก็ทำงานรับใช้กองทัพจนถึงเรียกว่าวัยใกล้ๆเกษียณแล้วครับ แต่ก็ไม่สามารถจะก้าวขึ้นไปเป็นนายพลได้ เพราะท่านเป็นบุคคลที่รักประชาธิปไตย มีจิตวิญญาณของการต่อสู้เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงเป็นทหารมืออาชีพ นะครับแต่ปรากฏว่าสำหรับประเทศไทยนั้นนายทหารที่จะขึ้น ไปได้ตำแหน่งสูงๆนั้น จะต้องเป็นทหารที่ไม่ยึดติดกับประชาชนแต่ว่าจะต้องไปจงรักภักดีบ้างจะต้องเลียกันเป็นบ้างนะครับ ไม่ต้องเรียนส่งเรียนสูงอะไรแต่ขอให้รู้จักเลียเก่งนะครับ ให้รู้จักเอาอกเอาใจเก่งรับใช้คนบางตระกูลเก่งนะครับก็จะได้ยศได้ศักดิ์แล้วก็ดึงกันขึ้นไปเป็นขบวนเป็นพรวนนะครับ โดยที่ไม่สนว่าจะข้ามหัวข้ามหน้าข้ามตาทหารที่เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาความรู้ความสามารถไปรับใช้กองทัพได้ เพราะว่าในบรรดาคนที่เขาดึงกันขึ้นไปนั้นก็มักจะเป็นคนที่ไม่ต้องมีความคิดไม่ต้องมีความรู้ความสามารถมากแค่ท่องคำว่าจงรักภักดี ท่องคำว่า นะครับทหารของพระราชาจะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ปรากฏการณ์อย่างนั้นมันก็ได้ทำให้กองทัพนั้นอ่อนแอถึงขนาดที่วันนี้นะครับทหาร ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีอำนาจเต็มๆในการที่จะชี้นิ้วนะครับบงการ การบริหารประเทศในทุกๆด้าน แต่ที่ผมบอกว่าวันนี้กองทัพมันเสื่อม ก็เพราะว่าในภาวะที่กองทัพขึ้นมาณวันนี้นั้น ไม่ได้ขึ้นมาด้วยการยอมรับของประชาชน แล้วขึ้นมาในจังหวะที่ประเทศชาตินั้น อยู่ ในห้วงของ เวลาที่ทั่วโลกเขากำลังต้องการประชาธิปไตยเขานิยมประชาธิปไตย นะครับแล้วการขึ้นมาโดยที่ ไม่ได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนนั้นก็จำเป็นจะต้องใช้อำนาจในการกด นะครับประชาชนไม่ให้ลุกขึ้นมาต่อต้านเพราะฉะนั้นยิ่งต้องใช้อำนาจมากก็ยิ่งเป็นการละเมิดหลักสากลมากยิ่งขึ้นจนวันนี้กองทัพนั้นนะครับเหลือความศรัทธาเหลือความนิยมยกย่องในหัวใจของพี่น้องประชาชนคนไทยนั้นน้อยเต็มที นะครับแล้วก็ในส่วนของการจะบริหารนั้นแทนที่จะได้คนเก่งเข้ามาบริหารนะครับในระดับสูงสุดเพื่อจะได้พัฒนากองทัพให้มีศักยภาพที่ดีนะครับแล้วก็ ใช้งบประมาณของชาติอย่าง คุ้มค่านั้นก็กลายเป็นว่าเราได้คนที่ ดูประวัติของพลเอกประยุทธ์นะครับไปดูเถอะเรียนก็ไม่เก่งนะครับไม่ได้เป็นหนึ่งหรอกแต่เขาอ้างเขาเลียกันบอกว่านี่สมัยเรียนหนังสือเนี่ยท่านเป็นคนที่หล่อที่สุดในห้องว่าไปโน่นนะครับ <laughs> มันตลกนะครับไปดูเถอะประวัติไม่มีการเรียนรู้อะไรมากมายเลยนะครับเป็นทหารอย่างเดียวเลยเลียอย่างเดียวอยู่ใน นะตำแหน่งอย่างนั้นอย่างเดียวแต่ว่าที่เรา นะต้องใส่ใจนะครับสำหรับพี่น้องทหารหารก็คือว่าการอยู่ในตำแหน่งของทหารนั่นนะ คนที่จะขึ้นระดับสูงสุดนั่นนะครับ ก็จะเป็นผบ.ทบ.ซึ่งตำแหน่งผบ.ทบ.เราจะสังเกตเห็นว่าอยู่ในตำแหน่งกันได้ไม่เกิน2 ปี แล้วก็ต้องหลุดไปใครอยู่นานหน่อยจะฝังรากฝังบารมีอยู่เนี่ยก็จะอาจจะไปเป็นอันตรายกับนะครับคน ชนชั้นอื่นระดับสูงขึ้นไปเขาก็เลยจำกัดนะครับให้มาทำหน้าที่แค่ปีหนึ่งไม่เกิน2 ปี นะครับแล้วก็ผลัดกันขึ้นสู่อำนาจ แล้วในที่สุดก็กลายเป็นว่าการบริหาร ในเชิงนโยบายของกองทัพนั้นไม่มีความต่อเนื่อง เป็นความอ่อนแอ นะครับเป็นความไร้ศักยภาพของทางกองทัพในการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติในที่สุดก็แย่งกันไปรับใช้ชนชั้นสูงชนชั้นปกครองกลุ่มศักดินานิยมหรือว่ากลุ่ม อนุรักษ์นิยมไปซะ ศักดิ์ศรีของกองทัพนะครับจะเรียกร้องคืนมาได้ก็ต่อเมื่อในกองทัพนั้นมีการปฏิวัติกันอย่างยิ่งใหญ่ นายทหารที่มีจิตใจเป็นนักประชาธิปไตย และก็เก่งในเชิงวิชาการแล้วก็มีความสามารถรอบด้านอย่างดร.อภิวันท์ วิริยะชัย จึงไม่สามารถจะ แทรกเข้าไปอยู่ในวงจรอำนาจระดับสูงได้ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับเสียดายอย่างยิ่ง แล้วก็คนที่เข้าไปนั้นเราก็เห็นตัวอย่างอยู่ วันนี้ทหารกำลังจะกลางคับบ้านคับเมืองนะครับ ไปไล่สร้างความชอบธรรมไปไล่ขู่องค์กรนู้นองค์กรนี้นะครับ แต่งตัวใส่ชุดขึ้นมาแล้วก็พูดกลางเสียงดังอย่างกับตัวเองนั้นยิ่งใหญ่เสียเต็มประดาทั้งที่บางทียศเนี่ย นายทหารระดับ นะครับพลเอก ไม่ต้องบางทีนะครับระดับพลเอกอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งวันนี้ก็หมดตำแหน่งไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนะครับฐานะของเขาก็แค่เท่ากับอธิบดีกรมกรมหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ก็วันนี้ก็ไปนะครับไปกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะครับไปก้าวล่วงหน้าที่ของบุคคลที่เขาบริหารงานในจังหวัดต่างๆนะครับทำท่าโอ้โหเป็นผู้ดียิ่งใหญ่เหลือเกินแต่เบื้องหลังของนายทหารเหล่านี้ไปดูนะครับเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆเนี่ย บางคนมันร่ำรวยจนโดยเฉพาะยิ่งพวกที่อยู่ระดับสูงนะพลเอก ทั้งหลายที่เข้ามาร่วมกัน สานต่ออำนาจของเผด็จการคสช.เนี่ยแต่ละคนเนี่ยลองไปดูสิครับ ไปดูทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่พี่น้องทหารที่ฟังอยู่นะครับที่ท่านวันนี้ยังเป็นหนี้เป็นสินหรือว่ามีเงิน ในบัญชีเหลือเก็บไม่ถึงแสนอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะครับหรือว่าพี่น้องที่ เป็นนายทหารระดับสูงขึ้นไปตอนนี้อาจจะใกล้เกษียณแล้วยังอยู่ที่พันเอกอย่างเงี้ยนะครับท่านลองดูซิว่าชีวิตของท่านนั้น ทำไมเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทั้งที่ท่านก็ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ก็ถือว่าเป็นคนเก่ง แล้วก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ทำไมท่านสอดแทรกเข้าไปในระดับสูงไม่ได้แล้วเงินทองของท่านเนี่ย ท่านมีเท่าไหร่ แล้วทำไมบุคคลเหล่านั้นถึงมีเงินมีทองได้มากมาย นะครับนี่ก็เป็นโจทย์เป็นคำถามให้พี่น้องท่านนะครับนายทหารทั้งหลายนะครับกองทัพนั้น ถ้าสร้างให้มันเป็นกองทัพที่มีคุณค่านะครับมี <coughs> ความเป็นสุภาพบุรุษ มีประโยชน์กับประเทศชาตินะครับแล้วก็ไม่ทรยศกับประชาชน โดยเอาภาษีของประชาชนที่ฝึก ที่จ่ายเป็นเงินเดือนที่จ่ายเป็นชุดต่างๆนะครับ แล้วก็จ่ายเป็นเงินสำหรับมาซื้ออาวุธซื้อเครื่องอำนวยการฝึกต่างๆของท่านนั้น นะครับแล้วท่านทรยศประชาชนด้วยการเอากลับมาทำร้ายประชาชนนั้น นะครับเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่มันได้เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นในกองทัพคงจะต้องมีการ ปฏิวัติกันยกใหญ่นะครับเพื่อให้นายทหารคนดีๆนะครับนายทหารที่เก่งและคนที่จะทำให้กองทัพมีศักดิ์ศรี ดีกว่าเท่าที่ผ่านมาและที่เป็นอยู่ขณะนี้นั้นก็ควรจะได้มีโอกาสขึ้นไปสู่ใน ตำแหน่งที่มันสูงขึ้น นะครับก็ฝากไปคิดก็แล้วกันนะครับ งาน ศพของท่าน ดร.อภิวันท์ วิริยะชัยนั้น ทราบว่าทางครอบครัวนะครับได้ติดต่อทาง UNHCR นะครับเพื่อจะขอนำศพกลับไปที่ประเทศไทยจะนำศพกลับไปตั้งนะบำเพ็ญกุศลที่วัดบางไผ่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับพี่น้องที่ทราบก็ถ้ามีข่าวชัดเจนว่าศพของท่านถูก ส่งกลับไปที่นนทบุรีแล้วก็ไปร่วมงานกันได้นะครับเป็นการอำลาอาลัยให้กับท่านพลเอกดร.อภิวันท์ วิริยะชัย นะครับก็วันนี้ด้วยความรักด้วยความอาลัยท่านนะครับเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยเพลงอีกเพลงหนึ่งซึ่งท่านดร.อภิวันท์ท่านได้เคยร้องไว้นะครับ
ไม่รู้เป็นอะไรฮะวันไหนไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับคนเสื้อแดงไข้เหมือนขึ้นเนี่ย ก็ขอให้สัญญากับพี่น้องทุกท่านครับว่า เราจะไม่ทอดทิ้งกันด้วยเพลงหนึ่งเพลงครับเราจะไม่ทอดทิ้งกันครับ เราจะไม่ทอดทิ้งกันอภิวันยืนยันไม่ทิ้งท่านไปก่อน สู้ร่วมกันแน่นอนเดือดร้อนสุขทุกข์ด้วยกัน เพราะว่ายุติธรรมรัฐยังครอบงำซ้ำเติมทุกด้าน ละเมิดอำนาจของท่าน ปิดกั้นสิทธิคนไทย ผมเองเหมือนท่านเกียรติรัฐเผด็จการยอมรับไม่ไหว รักประชาธิปไตยเป้าหมายที่รอข้างหน้า ต้องเชื่อในคำยืนยันดร.อภิวันจะร่วมสู้ฟันฝ่า ขอยืนสู้แนวหน้า ให้สัญญากับคนเสื้อแดง เราจะไม่ทอดทิ้งกันตลอดไป ผมเองเหมือนท่านเกียรติรัฐเผด็จการยอมรับไม่ไหว รักประชาธิปไตยเป้าหมายที่รอข้างหน้า ต้องเชื่อในคำยืนยันดร.อภิวันจะร่วมสู้ฟันฝ่า ขอยืนสู้แนวหน้า ให้สัญญากับคนเสื้อแดง กรี๊ดดังๆให้กับแกนนำของเราที่อยู่ในคุกด้วยครับ